อมก๋อยเมืองแห่งการเรียนรู้ ขับเคลื่อนด้วย ATAC โมเดล 4 ยุทธศาสตร์ 11 กลยุทธ์ A Area พื้นที่การเรียนรู้ที่หลากหลาย มีหน่วยจัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ที่ทั่วถึง โดยมี 1. สถานศึกษา 2. ห้องสมุดประชาชน 3. พื้นที่เรียนรู้กลางแจ้ง 4. พื้นที่สร้างสรรค์ เป็นหน่วยบริการ เข้าถึงง่าย กระจายทุกพื้นที่
T เทคโนโลยี เทคโนโลยีที่ทันสมัย
ให้บริการอินเทอร์เน็ตและแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อการเข้าถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิต
อยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา A Activity การออกแบบกิจกรรมสำหรับการเรียนรู้
มุ่งเน้นกิจกรรมที่หลากหลาย และเชิงรุกเพื่อการมีส่วนร่วม มุมหนังสือน่าอ่าน เกมส่งเสริมการเรียนรู้
ได้เบอร์ 28
กิจกรรม DIY
ก๋วยความรู้สู่ชุมชน
บ้านหนังสือชุมชน ลุกถึงที่มีส่วนร่วม
C Community Based เชื่อมโยงชุมชนแห่งการเรียนรู้
เน้นความสำคัญของชุมชนในการสนับสนุนการเรียนรู้ เช่น การทำไม้กวาด การสานตะกร้า การทอผ้า การสานกระเป๋าจากพลาสติก ปัดกาแฟและใบพลู โดยกิจกรรมทั้งหมดนี้ รวบรวมไว้ที่แพลตฟอร์มทำเนียบชุมชนแห่งการเรียนรู้
เพราะชุมชนเป็นฐานศูนย์กลางการเรียนรู้
A T A
C
ATAC Model อมก๋อยเมืองแห่งการเรียนรู้